สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุกทุกๆท่านเลย นะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อ รถกระบะ ทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมบันทึกไว้ในวันที่ 27 มิถุนายน 2564 นะครับ คลิปนี้ ผมพาทุกท่านออกมา เบิ่งรถที่อยู่เต็นท์ บ้านสวนเฮานะครับ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาทุกท่านไปชมรถที่อยู่อู่ นำนะครับ มื้อนี้ออกมาเต็นท์บ้านสวนนะครับ ออกมาเต็นท์บ้านสวนสิพาทุกท่านมาชมรถ ทุกคันนะครับ ที่อยู่เต็นท์ บ้านสวนเฮา ที่ยังเหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ ไปเบิ่งคันแรกกันเลยวิดีโอนี้ คลิปนี้อาจสิยาวแหน่จักหน่อยนะครับ อาจสิยาวแหน่จักหน่อย เพราะว่ารถก็หลายคันอยู่นะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็น NPR 120 แรงนะครับ NPR 120 แรง เปลี่ยนหัวนะครับ ใส่หัวตาเพชรนะครับ ตัวนี้มีทั้งเหียบ มีทั้งดำนะครับ มีทั้งเหียบ มีทั้งดำ ติดเหียบติดดำนะครับรถตัวนี้นะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ 490,000 บาท NPR 120 แรงทั้งเหียบทั้งดำ คันนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด มื้อหลัง สิมาแยกเป็นขั้นเป็นขั้นให้ชมกันนะครับ คันที่สอง คันที่สองนี่เป็น NPR 115 แรงนะครับ NPR 115 แรง รถตัวนี้ปี 36 นะครับรถตัวนี้ปี 36 NPR 115 แรง เฮ็ดสีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ กระบะใหม่คอกใหม่นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาท สำหรับ NPR 115 แรงตัวนี้นะครับ ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 นี่รอเก็บสีนะครับรอเก็บสีรอขึ้นคอกนะครับ งานอยู่อู่เฮามันหลายเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดบ่ทันนะครับก็เอาออกมาจอดไว้พี่ก่อนนะครับ NKR นะครับเป็น NKR 120 แรง NKR 120 แรงยาว4เมตร30นะครับยาว4เมตร30กว้าง เมตร90นะครับ สำหรับรถตัวนี้นะครับเก็บงานแล้วนะครับเฮ็ดสีขึ้นคอก แล้วเรียบร้อยนี้นะครับ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาทสำหรับ NKR 120 แรงตัวนี้นะครับ ตัวที่ 4 ตัวที่ 4 นี่เป็น 10 ล้อนะครับเป็น 10 ล้อมิตซูบิชินะครับ บักหลงนะครับ ผมก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องรถ10 ล้อปานใดนะครับผู้เฒ่าคนซื้อเข้ามา ไปตามสภาพนี้นะครับไปตามสภาพนี้ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ 400,000 บาทสำหรับมิตซูบิชิ10 ล้อเป็นแท่นเลยคันนี้นะครับ ไปทางพี่ก่อนนะครับมาทางพี่ก่อน ทางนี้เป็น4 ล้อนะครับเป็น4 ล้อ88แรงนะครับเป็นดัมนะครับตัวนี้เป็นดัม ผมก็เคยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับสำหรับ4 ล้อคันนี้นะครับ NKR 88แรงเป็น4 ล้อนะครับเป็นดัม2ไอ้3ชิวนะครับเป็นดัม3ชิว88แรงนะครับ เป็นดัม สำหรับรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 240,000 บาทนะครับ 240,000 บาทสำหรับ NKR 88แรงดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบะนะครับเป็นกระบะนิสสันนะครับเป็นกระบะนิสสันราคาย่อมเยา 40,000 แน่ๆนะครับ 40,000 แน่ๆก็เข้ามาเบิ่งกันนะครับ ตัวต่อมานี่ก็เป็น4 ล้อคือกันนะครับเป็น4 ล้อ88แรง เป็น4 ล้อ88แรงก็ล้อเก็บสีนะครับล้อเก็บสี รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ถ้าเก็บงานเสร็จนะครับผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 235,000 บาทนะครับ 235,000 บาทสำหรับ4 ล้อ88แรง คันนี้นะครับบอดำนะครับ ตัวต่อมานี่เป็นNKR เป็น NKR 100แรงนะครับว่างเคน2 ตันนะครับ เป็น NKR 100แรงว่างเคน2 ตัน นะครับ กะตัวนี้ก็ร้อยเจ็บสีอยู่คือกันนะครับ ตัวนี้ก็ร้อยเจ็บสีอยู่คือกัน NKR 100แรงว่างเคน2 ตัน3 ปอก2ชักนะครับ ว่างเคน2 ตัน3 ปอก2ชัก กะ รอเก็บงานอยู่นะครับรอเก็บงานสี นะครับนี่ NKR สำหรับตัวนี้นะครับถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเฮ็ดเสร็จแล้ว ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ 270,000 บาท สำหรับ NKR 100แรงนะครับวางเคน2 ตัน 3 ปอก 2 ชักคันนี้นะครับ ตัวต่อมา ตัวนี้เป็น NKR 110 แรงนะครับผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วคือกันนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็ เข้าไปย้อนเบิ่งกันได้นะครับ NKR 110 แรงปีดูซิว่าที่เป็นบ่38กับ39นะครับรถตัวนี้นะครับพร้อมใส่งานแล้วนะครับ พร้อมใส่งานแล้วเก็บ สีเก็บหยังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใส่งานแล้วรถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทสำหรับ NKR 110 แรงตัวนี้นะครับรายละเอียดกะเข้าไปย้อนเบิ่งในYouTube นะครับผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับได้ลงไป รายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับ นี่คือรถที่อยู่ เต็นท์บ้านสวนเฮานะครับนี่คือรถที่อยู่เต็นท์บ้านสวนเฮา คันทางหลังคุณก็เป็นมิตซูนะครับเป็นมิตซู120พุ่นนะครับคันเขียวๆอยู่ด้านหลังอยู่ไกลๆพุ่นนะครับ นี่คือรถ ที่อยู่เต็นท์บ้านสวนเฮานะครับที่อยู่เต็นท์บ้านสวนเฮา กัน ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID Line ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งรถที่อยู่ อู่เฮานะครับที่อยู่อู่เฮา ก็อยู่หันก็มีเขาใหม่มา 2-3 คันอยู่มื้อวานนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ